Yggdra Chronicle เกม turn-based อนิเมะสไตล์ญี่ปุ่นที่ดีที่สุดในยุคนี้ ตู้ต่อไปนะครับทุกคน ตู้ครบรอบ เก้าสิบเก้า วันอ่าการันตีวอลคิลี่สามดาวนะครับผม คือต้องบอกก่อนนะว่า ฉลองครบรอบ เก้าสิบเก้า วัน แจกไม่ยั้งเริ่มเล่นตอนนี้มีแต่ปัง และนี่การันตี สาม ดาวที่ผมบอกทุกคน อัญเชิญวอลคิลี่สามดาว มาเลย สุโคยแน่ในอีเวนต์วันครบรอบ เก้าสิบเก้า วัน จะมีของขวัญมากมายรอเราอยู่ และพิเศษสุดๆ ตัวละครวาคิลี่ สาม ดาว แจกฟรี ๆ ไปเลย แถมถ้า login สอง วันซ้อน รับไปเลย บัตรสุ่มวาคิลี่ สาม ดาวอีก หนึ่ง ตัว แค่เนี้ยก็ได้ตัว สาม ดาวเพิ่มอีกตัวละ กับ Yggdra Chronicle